สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับวิดีโอของที่ได้มาซื้อมาในเดือนตุลาคมนะคะ วันนี้ก็ของเยอะเหมือนกันนะคะ ในช่วงเดือนที่ตุลาคมที่ผ่านมาก็ซื้อของเยอะพอสมควร เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ของ thai ๆกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็น สัสีมาเฮิร์บนะคะ มันจะเป็นสบู่เหลวใบบัวบก แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นตัวผิวที่ขัดผิวนะคะ เป็นตัวสมุนไพร ก็ใช้คู่กัน อันนี้ก็เป็นเหมือนสบู่ล้างหน้าธรรมดานะคะ เหนียวๆ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ใช้คู่กับอันนี้ถ้าเวลามาขัดหน้าหรือขัดผิวตัวก็ได้นะคะ จะเป็นผงๆ เหมือนสมุนไพรทั่วไปนะคะ ยังไม่ได้ลองใช้ เดี๋ยวลองใช้แล้วจะมาบอกว่าดีหรือไม่ดีนะคะ ตัวต่อมาอันนี้ก็คือเห็นกันชัดๆ เอ่อ เห็นกันบ่อยๆอยู่แล้ว ฮิตกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือตัวน้องนะคะนะคะ ก็ลองเอามาใช้ดูเป็นตัว Seaweed White Body Scrub แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ Whitening Body Mask นะคะ เป็นตัว Seaweed เหมือนกันทั้งคู่เลย อันนี้ใช้ไปบ้างแล้ว ใกล้จะหมดแล้วด้วย <laughs> แต่อันนี้เพิ่งซื้อตามหลังมานะคะ ยังไม่ได้ลองใช้ เดี๋ยวจะลองใช้ดู แต่รู้สึกว่าใช้แล้วผิวก็เนียนดีนะคะ แล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้น แต่ถามว่าขาวแบบจั๊วเลยไหมคงไม่ใช่ ก็คือกระจ่างใสขึ้นอย่างชัดเจนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ของที่เป็นของ thai ๆของเรานะคะ อันนี้เป็น Aloe Vera Hand and Nail Cream ครีมทามือและเล็บเป็นของ โอท็อป อ่ะ เอ่อ ไม่แน่ใจเป็นของจังหวัดอะไร นครปฐมมั้ง หลอดก็จะคล้ายๆของพวกยี่ห้อตามที่เราเห็นเหมือนหลอดทาสีอ่ะ นี่ค่ะ กลิ่นก็จะหอมๆนะคะ เหมือนเขาใส่น้ำหอมด้วย มาจุดนี้ หลอดใหญ่มาก หกสิบบาทเอง แล้วก็ข้ามมาที่ตัวของไม่แน่ใจว่าญี่ปุ่นหรือเกาหลี หรืออะไรสักอย่างนะคะ โรลันโจน่าเป็น Herbal Whitening Essence นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแอมไอตัวหลอดดูดเงี้ยนะคะ เป็นเซรั่มเหนียวๆใสๆ อันนี้กลิ่นเนี่ย กลิ่นแบบสะอาดสะอาดคล้ายๆพวกของใช้เด็กอะ่ะ อันนี้ซื้อมาฝากคุณแม่ ให้คุณแม่ลองใช้ ต้องถามคุณแม่ว่าเป็นไงบ้าง คุณแม่ใช้เป็นนิดนึงแล้วมั้ง เป็น Whitening Essence แล้วก็ช่วยริ้วรอยกระฝ้าอะไรพวกนี้ค่ะ ต่อมาจะเป็นเซตของบูธและวสันต์นะคะ เดือนที่แล้วซื้อเป็นครีมนวดผมมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว เอ่อ ทรีทเมนต์ ครีมหมักผมนะคะ กลิ่นเดียวกันเลยจะเป็นเบียร์และไข่แดงนะคะ เอ่อ Beer and Egg Intensive Hair Treatment ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่อันเนี้ยแอบใช้ยากนิดนึงอะ เพราะว่ากระปุกมันเล็กมากแบบ เอื้อมมือลงไปได้ประมาณครึ่งกระปุก แล้วแบบที่เหลือต้องแบบเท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 ออกมา มันก็ค่อนข้างเหนียวเหมือนกันนะคะ ก็ต้องหาขวดอื่นมาแบ่งใส่ แล้วก็จะเป็นตัว Seaweed Conditioner นะคะ All Hair Type ตัวนี้เราใช้เป็นยาสระผมอยู่ แล้วเราก็เลยซื้อครีมนวดมาใช้คู่กันดู เพราะว่าครีมนวดเทซาเม่ที่เคยใช้หมดไปแล้ว ก็เลยเอานี้มาใช้ดู ตัวครีมนวดเมื่อกี้นะคะ มันเป็นราคาซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ก็เลยซื้อมาคู่กับ Botany and Oatmeal นะคะ Conditioner เป็นตัวน้ำผึ้งกับข้าวโอ๊ต ลองมาใช้ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้สำหรับผมแห้งและผมเสียนะคะ ก็เป็นหนึ่งแถมหนึ่งก็เลยจะซื้อคู่กันมานะคะ จบที่บูธเราก็มาที่วัตสันนะคะ ตอนนั้นลดราคาอยู่นะคะ เป็น Maybelline New York เป็นมาสคาร่า Lashionista สักอย่างนะคะ จะเป็นตัวที่เพิ่มความยาวและความงอน นี่ ตัวขนแปรงก็จะเป็นอย่างนี้ โค้งเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เบนๆ เหมือนเป็นไฟเบอร์ ช่วยเพิ่มขนตา อันนี้เขาก็เคลมว่าอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เป็น สี่ศูนย์หนึ่ง สีดำนั่นเอง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีกแล้ว <laughs> ซื้อมาอีกแล้วด้วย อันนี้พอดีใช้ทุกวันมันก็เลยหมดเร็วนะคะ เป็นตัว เอ่อ ซีวีดใส่ผมของเลอซาชานะคะ ยี่สิบ แคปซูล ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ในราคาพิเศษ แล้วก็ไม่พ้นนะคะของวัตสัน โลชั่นตัวเดิมเลยนะคะ H Bella นะคะ กลิ่น Verbena and Malt Barley นะคะ เป็นตัว Body Serum นะคะ นี่ก็ซื้อมาหลายชิ้นเหมือนกัน สี่ห้า ชิ้นนะคะ และนี่ก็เป็นตัวใหม่นะคะ ที่เขาเพิ่งออกมานะคะ เป็น เอ่อ Sparkle Coffee and Tea Drinker นะคะ Whitening Toothpaste Remove Coffee and Tea Stain Fast นะคะ ก็คือสำหรับพวกที่ชอบดื่มชากาแฟนะคะ ซึ่งตุ้ยก็ดื่มเป็นประจำทุกวัน <laughs> ก็จะทำให้ฟันแบบค่อนข้างจะมีสีเหลืองๆนะคะ ก็ใช้อันนี้เขาบอกว่ามันจะช่วย remove ได้สำหรับพวกที่ดื่มชากาแฟนะคะ ก็เลยลองซื้อมาดู ช่วงที่ผ่านมานะคะ ค่อนข้างทำงานกับคอมพิวเตอร์เยอะใช่ไหมคะ ดวงตาก็แบบปวดตาไปหาหมอปรากฏหมอบอกว่าเป็นเหมือนกล้ามเนื้อตามันอ่อนแรง วิธีแก้ก็คือเหมือนให้ใช้ iPad แช่ตู้เย็นอะไรเงี้ย แล้วก็มาแปะที่ตาเพื่อช่วยให้มันผ่อนคลายนะคะ ก็เลยไปที่วัตสันไปเจอเลอซาชาตัวนี้นะคะ แล้วมันก็อยู่ในโปรเอ่อบุฟเฟ่อะค่ะ สามชิ้นร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ชิ้นเดียวรู้สึกจะร้อยห้าสิบกว่าบาทนะคะ ก็เลยซื้อมาสองตัวเป็นกลิ่นเอ่อ honey lemon กับกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ พอสามตัวปุ๊บมันก็จะต้องมากับตัวนี้นะคะ เป็นตัวเอ่อสำลีแผ่นนะคะ ที่เป็นตัวสามอันร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ได้มาเป็นเซต ต่อกันที่ยี่ห้อ Q Paste นั่นเองนะคะ เอ่อ เมื่อเดือนกันยาไม่ได้ไปซื้อ Q Paste แต่ Q Paste เขามีสิทธิ์ของเดือนเกิดอะค่ะ ที่ลด อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในราคา สองพัน บาทนะคะ ก็เขาก็โทรมาเชิญชวนให้ไปใช้สิทธิ์ในเดือนตุลาคม ก็เลยไปใช้สิทธิ์มานะคะ สิ่งแรกก็คือนี่ ตัวที่ลงหนังสือบ่อยๆนะคะ ว่าใช้ดีนะคะ เป็น B Whitening บี บี Cream นะคะ ตัวนี้จะเป็น เอส พี เอฟ สามสิบเจ็ด พี เอ บวกบวกนะคะ เนื้อมันจะเป็นสีขาว แต่พอมาถูกับเนื้อเรา แล้วมันจะกลายเป็นสีเนื้อ ตามสีเนื้อเรานะคะ มันก็จะไม่มีเบอร์ แต่ บี บี ครีมมันก็ไม่มีเบอร์อยู่แล้ว ก็จะเป็นนี้สีขาวก่อน แล้วก็พอถูๆไป มันจะค่อยๆซึมเข้าเนื้อเป็นสีเนื้อ ตามสีเนื้อของเราเลย นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวทาแก้มนะคะ ในเซตของแต่งหน้าก็จะเป็นตัวทาแก้ม ชอบสีนี้อ่ะ มันเป็นสีออก ชมพูชมพูแดงๆ ออกเป็นสีโทนชมพูแดงนะคะ สวยมากเลย ตัวนี้ก็จะเป็น Q Paste Long Lasting Blush นะคะ เห็นเขาบอกว่าอยู่ได้ยาวนาน ปราศจากน้ำหอมเนื้อเนียนละเอียดเบาบางเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็จะเป็นตัว Body Serum นะคะ ซื้อมาทั้งหมด สอง สูตรด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นสูตรสีเขียว สูตร First Touch นะคะ ส่วนอันนี้เป็นสีชมพู First Kiss ค่ะ สีชมพูออกม่วงๆ ก็ซื้อมาสองสี แล้วก็จะมีเป็นโฟมล้างหน้าของตัวเอ่อยีสนะคะ เพราะว่าเคยใช้ตัวเซรั่มของเขาอยู่ ก็เลยเอาอันนี้มาลองดู Q Paste Honey Smoothing Body Scrub นะคะ เป็นตัวน้ำผึ้งนั่นเอง แล้วก็เป็นตัวล้างหน้านะคะของตัวเซตน้ำผึ้งเหมือนกันนะคะ เป็น Q Paste Honey Facial Cleansing Gel สำหรับทำความสะอาดผิวหน้า อันนี้จะเป็นตัวที่แบบมีมานานมากแล้ว แต่เขาเพิ่งเปลี่ยนแพ็กเกจเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็มาพบกับของเซตสุดท้ายที่ซื้อมานะคะ เป็นตัวคิวรอนนั่นเอง จริงๆแปรงอันนี้อยากได้มานานมากแล้วนะคะ แต่ยังแบบยังหาแบบช่วงเวลาที่เหมาะสมไม่ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงที่ทางเว็บไซต์เอ่อเว็บไซต์หนึ่งนะคะ มาลดราคาถูกมากเลยทีเดียว แล้วก็ได้คูปองส่วนลดพิเศษมาอีก มันก็เลยทำให้แบบลดได้เป็นพิเศษนะคะ อันนี้จะซื้อเป็นเซต เขาก็จะมีกระเป๋าใบนี้น่ารักน่ารักอย่างนี้มาให้นะคะ ในเซตก็จะมีแปรงนี่คิวรอนไฟดีนะคะ เป็นหัวแปรงที่ใหญ่กว่าตัวเดิมนิดนึง แล้วก็หมุนหลายทิศทางค่ะ นี่กดแล้ว แล้วก็จะมีฝาครอบมาให้ นี่ก็จะมาพร้อมกับโฟมนะคะ ที่เขาบอกว่าช่วยป้องกันปัญหาริ้วรอยนะคะ Curon Age Reverse Foam Mousse นะคะ ใช้คู่กับแปรงของเขาเลย เป็นตัวเซตล่าสุดของเขาสีม่วงนะคะ ที่แถมมาพร้อมกับเซตอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Curon Collagen Crystal Mask นี่ จะเป็นตัว Crystal Mask นะคะ ซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วก็ประมาณร้อยกว่าบาท แต่นี้เขาก็แถมมาในเซตด้วย ก็จะเป็นมาร์คที่เป็นแบบใสๆอย่างนี้ เป็นนุ่มๆดึงๆเหมือนเยลลี่นะคะ แปะครึ่งหน้าบนและครึ่งหน้าล่าง เซตนี้ที่ซื้อมาเนี่ย แล้วก็มีตัวบัตรส่วนลดด้วยนะคะ ลดไปลดมาเหลือทั้งหมดเลย พันสามร้อยห้าสิบ บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จำราคาเต็มๆไม่ได้ แต่ว่าพอลดไปลดมาแล้วมันเหลือ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท สำหรับเซตนี้นะคะ มีแปรง มีมาสก์ มีกระเป๋า แล้วก็มีตัวโฟมมาให้นะคะ แล้วก็ไปพบกับของที่ได้มากันเถิดนะคะ มันพอดีว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ พี่สะใภ้และพี่ชายนะคะ ซึ่งเขาก็ไปเที่ยวเกาหลีกันมานะคะ ก็เลยได้ของเกาหลีมาอีกแล้ว ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวอของทดลองนะคะ เป็นของ เอ ซี Clinic Daily Skin Care Kit นะคะ ให้มาสองตัว น่าจะเป็นตัวโทนเนอร์กับ Emulsion หรือเซลโลชั่นเนี่ยแหละค่ะ ยังไม่ได้แกะดู แล้วก็จะเป็นตัวนี้ที่ใช้อยู่ประจำเลยนะคะ เป็น Laneige Water Sleeping Pack แล้วก็จะเป็นเซตของ Mark นะคะ จะมีตัวนี้เลย Nature Republic นะคะ เป็นตัว Olive แล้วก็เป็น The First นะคะ ของ Nature Republic ต่อมาเป็นเซตของ The Face Shop ค่ะ มี Aloe Vera นะคะ สองตัว Pomegranate ทับทิม Blueberry และก็ Honey นะคะ ขอบคุณมากเลยที่ซื้อมาฝากนะคะ วันนี้ของก็หมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะตุ้ยว่าสำหรับเดือนอพฤศจิกายนอันเนี้ยน่าจะไม่ค่อยมีของอะไร เพราะจนถึงวันนี้ยังไม่ได้ซื้อของเลยนะคะ เพราะว่ายุ่งมากทีเดียว <laughs> ไม่มีเวลาไป shopping นะคะ ถ้าหลังจากวันนี้ไปนะคะ แล้วจะ shopping ซื้อของมาก็จะมาทำวิดีโอในเดือนถัดไปให้ดูนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็จะรวบไปเป็นเดือนธันวาเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ